ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ຈະພາມາເລາະຊົມແລະຊິມອາຫານແບບບ້ານໆເນາະ ຢູ່ທີ່ຕະຫຼາດເຊົ້າເມືອງເຟືອງ ແຂວງວຽງຈັນນະ ຕອນເຊົ້າໆນີ້ຊາວບ້ານເນາະ ເພິ່ນກໍຈະມາຂາຍອາຫານການກິນເນາະ ໃໝ່ໆສົດໆເລີຍ ອັນນີ້ຈະເປັນແກງປານະນີ້ ມີແກງປາແລ້ວກໍມີໝົກ ນີ້ມີໝົກ ຫຼາຍໆໝົກເລີຍນະ ມີໝົກປາ ໝົກເປັດ ໝົກສະໝອງນະ ອືມ ອັນນີ້ມັນຍັງໄງ ຂົ້ວໜໍ່ ໂອດອ ເອາະໜໍ່ນະ ອັນນີ້ເປັດນະນີ້ເນາະ ອືມ ເອາະເປັດ
มีป่นปลา
ເອີຍ ອັນນີ້ມັນລາບຍັງນີ້ ລາບເປັດນະ ໂອ້ ແຕ່ແຊບເລີຍນະ ລາບເປັດນະ ມີກໍລາບເປັດ ປົ່ນປານະນີ້ນະ ອ່າ ແຕ່ມີໂອບພ້ອມนั่นเนี่ย ອັນນີ້ໜ້າຈະເປັນອົບເປັດແລ້ວນະ ອົບເປັດນະ ອ່າ ນີ້ນະ ມີຫຼາຍໆຢ່າງນະອາຫານ ແຕ່ໜ້າແຊບເລີຍນີ້ ດຽວນະໃໝ່ໆເນາະ ຕອນເຊົ້ານະ ຈະມີຂະໜາບเลยนะนี่ขนาบนะ นี่ นี่นะ หลายอย่างนะ โอ้ อันนี้ก็ปิ้งมักเผ็ดนะนี่นะ มักเผ็ดไง มีปิ้งป่าแล้วเนี่ยนะ ปิ้งปลา ปิ้งซี้นหมู นี่นะ ปิ้งไก่ มีออล่ามเนาะ มีออล่ามซุปผักนะ อ่อมหอยนะ มีหลายๆอย่างเลยเนาะ อันนี้ก็ปิ้งไก่ ปิ้งซี้นไก่ มีตับไก่ซี้นหมู แจ่วหน่อไม้ส้มเนี่ย แซ่บนะ เลยเลาะเบิ่งกันเด้อ อันนี้มันไก่ไก่เนาะ ปิ้งปลาอ่ะ ก็ได้ปิ้งปลา ปลาธรรมชาติเนาะ อ่า ปลาธรรมชาติ ซุปผักนะนี่เนาะ
แม่นล่ะคือ
ซุปผักนะแซ่บเลยเนาะ อืม นี่ปิ้งใหม่ๆนะ <laughs> ใหม่ๆสดๆเลยนะอันนี้จะเป็นอาหารของกินสุกนะ อยู่ที่ตลาดเช้านี่นะ นี่นะ ปลา โอ้ ตัวใหญ่เลยนี่ ปลานิลนะ ปลานิลนั่นนี่ปลาธรรมชาติเลย
แม่น
อืม ปลาอย่างไรเพิ่นเอิ้นปลา
ปลามอม
ปลามอมบ่ อืม แต่แซ่บเนาะ ปิ้งเท่าไหร่เนี่ย
ไม่สาวหา
ไม้สาวห้าบ่
แม่นล่ะ
อืม ไม้สาวห้าพันกีบเนาะ ปิ้งใหม่ๆนี่นะ
เออสาวห้าพันกีบนี่
อืม
สองหมื่นเพิง
<laughs> สองหมื่นเคิน <laughs> โอเค เอาอันหนึ่งเด้อ
หนึ่งสอง
อันเดียว เอาตัวนี้บ่ นี่นะ ปิ้งปลานะปลาธรรมชาตินะ เดี๋ยวมาเอาเด้อ เดี๋ยวมาแววเด้อไปรอแป๊บนึงกัน นี่นะนอกจากอ่า ของกินสุกแล้วนะมันก็จะมีค่าย อ่าของกินอ่าอาหารทั่วไปเลยมั้ง อยู่นี่ก็จะมี อันนี้มันยังด้วงไหมอย่างนี้
ตัวด้วง
อันนี้ตัวด้วงเนาะนี่นะ อ๋อไปจืดเนาะนี่ เห็นเพิ่นกินอยู่นะนี่นะ
เออดักแด้มันมันคือดักแด้นะอันนี้ดักแด้จักจั่น
โอ้ดักแด้มาอ่า โอ้ดักแด้ ไปจืดบ่
โดยแม่นละ
แต่แสบค่ายนะได้เนี่ย
ขีดหนึ่งอันซาว
ขีดหนึ่งสาวพัน
โดย
อ่าขีดละสาวเนาะ ขีดละสาวกิโลละสองแสนประมาณนี้เนาะ
โดย
อันนี้มันนู่โอ้ นูปลานะนี่นะ
แม่นนูไว้
นูว่ายเนาะ อ๋อนูว่าย ไปเอาลาบนะแซ่บอันนี้มักคอได้นี่นะ
พอ
มักคอไปบายเนาะ โอ้ยามนี้มีมักคอนะนี่ นี่นะ มีมักคอ อืมมีกระหอกมีปลา นี่นะแต่แซ่บนะนี่ก็ ปลาธรรมชาตินะนี่ จะมีพืชผักนะผักสลัดช่วงนี้นะผักสลัดผักกาด พืชผักตามฤดูกาลนะ นี่นะ นอกจากที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติแล้วเนาะอยู่ที่เมืองเฟืองนี่เพิ่นก็ จะมี อ่าทุ่งนากว้างๆเนาะก็ ปลูกผักปลูกข้าวเนาะ ก็จะมีมะเกียงเลยเนาะช่วงนี้ อันนี้มะเกียง หมากไม้ตามฤดูกาลเนาะมีหลายเลย อยู่ที่เมืองเฟืองนี่เนาะเพิ่นก็มีสวนมะเกียงเนาะ ได้ยินว่าเพิ่นมีสวนมะเกียง นี่นะมากมายนะ มีหลากหลายมี ภายในแล้วก็นำเข้ามา แต่ต่างประเทศเนาะ นี่นะพืชผัก มีมะเขือ อันนี้มะน้ำนะ พืชผักตามฤดูกาลเนาะมะเขือ นี่นะ อันนี้นี่มีค่ายจืดนะนี่ จืดข้าวนม จืด จืดกล้วยนะนี่นะ กล้วยจุบแป้ง นี่นะเป็นของว่านนะข้าวสังขยาซาลี น้ำว่านเนาะเออ นี่นะ ก็จะมีค่าย พืชผักแล้วก็อาหารทั่วไปนะ อันนี้มักอึกะหล่ำปีผักกาดเนาะช่วงนี้มีหลายเลยนี่นะอันนี้ผักกาดนะใหม่ๆสดๆเลยอันนี้มักกล้วยผักผักงามๆเลยนะเก็บมาจากสวนสลัดสลัดกะหล่ำปีถือว่ามีหลายเนาะช่วงนี้นะจะเป็นช่วงที่พืชผักจากสวนเนาะอยู่หลายๆพื้นที่เนาะเพิ่นก็ปลูกนะปลูกผักอยู่สวนหลังจากที่เก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวข้าวนาปีแล้วๆเนาะเพิ่นก็จะปลูกผักอันนี้ก็หมากไม้นะนี่นะหมากไม้มีหลากหลายชนิดเลยนะช่วงนี้ก็จะมีหมากลำไยก็มีนะหมากลำไยหมากเกี้ยงนะช่วงนี้จะเป็นช่วงจับช่วงหมากเกี้ยงนะนี่อ่าอันนี้ขายพืชผักนะอืมขายผักเออพืชผักจากเออนะอยู่สวนนะขายผักอ่าเนี่ยผักจากธรรมชาตินะมาขายแต่เช้าเลยนะนี่นะพืชผักนี่นะอันนี้เป็นนกนะเนี่ยมีนกเนาะมีนกมีหนูนะ <laughs> นี่อันนี้ส้มหมูนะเนี่ยอ่ายอดหวายก็มีนะมียอดหวายมักแคนนะนี่มักแคนนะมักแคนมักปียอดหวายนะนี่อยู่พี่ก็มีนะยอดหวายไปตำแจ่วนะพืชผักอ่ะหัวบัวหอมปอมนี่นะอันนี้ยอดหวายคมนะเนี่ยนะบางท้องที่มันนะนอแย่นะพืชผักมักเออมักแต่งนะยอดหวายมียอดหวายมีมันเนาะมีมันนางมีเผือกมะกล้วย อันนี้จะเป็นพืชผักนะ พืชผักตามฤดูกาลนะ ว่ามีไร่เลย หอมปอมหอมบัวนะผักกาด นะ สวงนี้ ก็จะมีพืชผัก นะ ประมาณนี้นะ หรือว่าบางส่วนนี้ก็จะมีไร่ก็นี่นะพืชผักจากธรรมชาติ นะ จากสวนนะ อันนี้มันนั่งนะนี่นั่งยำ นั่งยำ มีจีจีนั่งแล้วเนี่ยนะ จีนั่งนะว้าวนี่นะ มีแคบหมูเนาะ มีอันนี้ยังมกเป็ดนะ มกเป็ด อืม ป่านะนี่โอ้ ป่าสดๆใหม่ๆนะ อันนี้ป่าล่านะป่าธรรมชาตินะ อ่าสวรรค์นะนี่ ป่าธรรมชาตินะ ป่าเข่ง เข่งมีเอียน เอียนมีป่านะเนี่ย เพื่อนว่าป่ากังนะเนี่ยนะ
คือป่าบ่
เออ ป่าธรรมชาติเนาะโอ้นี่ป่าจังวะเนี่ยแต่แซนนะ
ป่าบ่ผู้บ่าว ป่าผู้บ่าว
อืม นี่นะ ป่านะมีไร่เนาะ
ฮะ
ป่าธรรมชาติ
บ้านเจ้าก็หลายวะแบบนี้
ฮะ
บ้านเจ้าก็มีวะ
บ่มี
บ่มี
เออซอกยากนะ ซอกยากแล้วป่าธรรมชาตินะ โอ้ปิ้งเนาะนี่ ตาแซ่บเลยป่านี่นะ อืมโอ้มีองไร่เนาะป่า อันนี้ป่ายังสบายวะเนี่ยนะ นี่นะมีกบด้วยโอ้ กบเนาะ มีปลาปลาคอ อ๋อ เป็นลายๆนะนี่ อันนี้ปลาบู ปลาบูอันนี้ปลาเนี่ยเราไปปิ้งนะปลาห้างแดงว่ะ นี่นะ โอ้แต่แซ่บนะอันนี้ปลายังปลาจ้าดวะเนี่ย ใหม่ๆนะนะเนี่ยปลานะ นี่นะปลานี่ไปปิ้งนะแซ่บนะ นี่นะก็จะมี อาหารกันกินนะแบบธรรมชาตินะมีป่ามีนะเขากินสุกนะ ก็ประมาณนี้นะตลาด ตลาดเช้านะอยู่ที่ เมืองเฟืองนะแขวงเวียงจันทน์ นะ